สวัสดีครับทักทายแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวเล่าข่าวหงแดงเดี๋ยวมาเก็บตก หลังเกมยูโรปาลีกกันสักหน่อยเพราะว่าลิเวอร์พูลนี่ฟอร์มดีจริงๆสมกับราคาเต็งหนึ่งวันนี้ก็ชนะสปาร์ตาปรากไปท่วมท้นเลยนะครับ6-1สกอร์รวม11-2ครับจริงๆแฟนบอลลิเวอร์พูลก็คงจะมั่นใจอยู่แล้วนะครับว่าทีมจะเข้ารอบเพราะว่าเกมแรกบุกไปชนะสปาร์ตาปรากมาถึงถิ่นเลย5-1ก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวว่ากันใหม่ในรอบ8ทีมสุดท้ายเย็นวันนี้ครับศุกร์ที่15มีนาคมจะมีการจับสลากรอบ8ทีมสุดท้ายคิวของยูโรปาลีกก็น่าจะประมาณ1ทุ่มตรงนะครับมาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงคร่าวๆนะครับเกมของลิเวอร์พูลวันนี้โดยรวมดีกว่าทุกอย่างเล่นในบ้านโอกาสยิงเปอร์เซ็นต์ครองบอลมันมาทางฝั่งของหงแดงหมดวันนี้มีโอกาสยิงไปทั้งหมด20ครั้งตรงกรอบไป11ได้มา6ประตูจริงๆโอ้มียิงติดเซฟยิงทิ้งยิงขว้างเยอะแต่ว่าก็6ประตูก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลก่อนเกม ตั้งแต่แบร์โผ line up ออกมาเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลโอ้โหคงมีเซอร์ไพรส์กันเยอะมากนะครับเพราะว่า เจเกนคล็อปจัดทีมชุดใหญ่นะฮะจัดทีมชุดใหญ่เลยจริงๆอะผมคาดการณ์ว่าจะเป็นชุดผสมผู้เล่นตัวสำรองผสมกับดาวรุ่งแล้วก็อาจจะมีตัวจริง2คน3คนที่จะมาประคองเด็กๆประคองตัวสำรองแต่ก็กลายเป็นว่าเสือตัวจริงของลิเวอร์พูลนี่จัดเต็มเลยนะครับแนวรุกโมซาร่าดาวินนูเยสโคดี้กักโปตรงกลางเอนโดโซบอสไลแนวรับมีแอนดรูโรเบอร์สันเจเรลควานซ่าโจโกเมสคอนเนอร์แบดลีย์ประตูเคเลเฮอร์ คนเดียวที่เป็นดาวรุ่งแล้วก็เป็นดาวรุ่งสำรองอย่างบ๊อบบี้คาร์กที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงวันนี้นะครับจริงๆเกมในค่ำคืนเนี่ยมันจบตั้งแต่14นาทีแรกแล้วเพราะว่าลิเวอร์พูลนำก่อน 4-0 ในช่วง14นาทีแรกของเกม6ประตูวันนี้นะครับดาวินนูนเยส 1-0 นาทีที่7บ๊อบบี้คลาร์ก 2-0 นาทีที่8นะครับโมซาร่า 3-0 นาทีที่10แล้วก็โคดี้กักโป 4-0 นาทีที่14 7นาทียิงไป4ลูกโอ้โหยิงกันมันเลยนะครับเป็นสปาร์ตาปาร์คไล่มา 1-4 ในช่วงท้ายเกมครึ่งแรกแต่ว่าครึ่งหลังลิเวอร์พูลเองก็มาเก็บได้อีก2ประตูนะครับ 5-1 จากโซบอสไลแล้วก็ 6-1 จากโคดี้กักโปเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างจะสวยหรูสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็ข่าวดีอีกเรื่องนึงของลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้คือนักเตะตัวหลักไม่มีใครได้รับอาการบาดเจ็บอีกเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์นี้นะครับ เป็นนัดสุดท้ายก่อนที่จะเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลมีคิวจะไปเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมหนักเป็นอีกหนึ่งเกมยากรอบ8ทีมสุดท้ายชัวร์แมนยูก็คงจะมุ่งมั่นเต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าแมนยูก็เหลือลุ้นอีกแค่ถ้วยเดียวส่วนลิเวอร์พูลเส้นทางของการลุ้น4แชมป์ยังอยู่ครบนะครับเราได้มา1แล้วคือฟุตบอลคาราบาวครับ ยูโรปาลีกเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายในฐานะของการเป็นทีมเต็งแชมป์เต็งหนึ่งนะครับฟุตบอล FA ครับลุ้นรอบ8ทีมสุดท้ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนพรีเมียร์ลีกก็ลุ้นกันยาวๆนะครับจนถึงในช่วงท้ายๆเลยนะครับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนรอบ8ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกทีมจากอังกฤษเข้ามา2ทีมทีมจากอิตาลีก็เข้ามา3ทีมนะครับสรุป8ทีมมีหงแดงลิเวอร์พูลโอลิมปิกมาร์เซย โรม่าเบนฟิก้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดอตาลันตาเอซีมิลานแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นโอ้โหทีมใหญ่ทั้งนั้นเชื่อว่ารอบ8ทีมสุดท้ายจับเจอใครก็น่าจะสนุกเพราะว่าชื่อชั้น ก็คงจะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากแฟนลิเวอร์พูลนะฮะก็ค่อยค่อยลุ้นกันไปทีละนัดไปทีละถ้วยเดี๋ยวรอดูว่าซีซั่นนี้จะจบแล้วจะมีแชมป์เพิ่มอีกหรือเปล่าแต่ยูโรปาลีกก็เป็นอีกหนึ่งถ้วยที่ลิเวอร์พูลคาดหวังได้นะครับเพราะว่าเป็นเต็งหนึ่งของรายการนี้นะครับคร่าวๆหลังเกมประมาณนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับยินดีกับแฟนบอลลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับคลิปหน้าว่ากันใหม่เดี๋ยวก็คงจะเป็นคลิปเช็คความพร้อมในศึกฟุตบอล FA ครับที่ลิเวอร์พูลจะไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่17นะฮะน่าจะเล่นกันในช่วงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ